สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับยูโรกับโคปาอเมริกายังพักการแข่งขันก่อนจะเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับดังนั้นสามคู่คลิปนี้ก็ไปเริ่มที่เวลาสี่ทุ่มกันก่อนนะครับฟุตบอลลีกฟินแลนด์ครับอินเตอร์ตูคูเปิดบ้านเจอกับลาติทีมบ๊วยอินเตอร์โตคูสิบห้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะวาซ่า สามหนึ่ง นะครับอักเซลคัวเม่ฟอเรียนเครปกองหน้าเป็นชองบูเตครับกองหน้าชาวบูกินาฟาโซนะครับเจอกับลาติเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออิเวสมา สองสอง นะครับมีลุกอีวานโนวิชออซี่คอกคีเนนกองหน้าเป็นมิเชลโลเปสนะครับเจอกันนัดแรกเนี่ยอินเตอร์ตูคูบุกชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมอินเตอร์ตูคูเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆลาติฤดูกาลนี้ฟอร์มแย่มากๆนะครับแม้ว่าช่วงหลังจะเหนียวแน่นขึ้นเสมอมาสามเกมติดแต่ว่าอินเตอร์ตูคูเล่นในบ้านแข็งแกร่งวัดใจอินเตอร์ตูคูครับมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้ ขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนนะครับไปดูบอลลีกของนอร์เวย์ครับคริสเตียนซุนเปิดบ้านเจอกับเฟรดิกสตัดคริสเตียนซุนสิบสี่แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอออสมา หนึ่งหนึ่ง นะครับมีออสมาซีเวอร์ซันปาเป้กัวเอเย่นะครับกองหน้าเป็นอิลเมียมิคาเอลซันครับเจอกับเฟรดิกสตัดยี่สิบสองแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอโรเซนบอกมา หนึ่งหนึ่ง ครับมอร์เทนบิยาโลแบนาเฮนริกสันกับซานโดซอลอตนะครับเป็นตัวทีเด็ดเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเฟรดิกสตัดเอาชนะไปกลับในบ้าน สี่หนึ่ง เกมเยือน หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขายังมองเฟรดิกสตัดบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยครับเอาง่ายๆแม่ดูแล้วเนี่ยเฟรดิกสตัดฤดูกาลนี้ก็ไม่ถึงกับชัวร์นักนะครับเล่นมาสิบสองนัดชนะหกเกมครึ่งเดียวครับในขณะที่คริสเตียนซุนจะว่าไปก็เป็นทีมแพ้ยากขึ้นนะครับเกมแบบนี้น่าวัดใจคริสเตียนซุนเจ้าบ้านมีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายคู่หนึ่งเวลาเดียวกันนะครับสตอมกอสเซตเปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยอย่างซานเดฟยอร์ดครับสตอมกอสเซตมีสิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอบรานมา ศูนย์ศูนย์ นะครับตัวหลักๆก็โยนัสเคิร์ตเทลสันเฮอร์มันสแตนเจลนะครับกองหน้าเป็นเอเลียสแมคเคอร์สันครับเจอกับซานเดฟยอร์ดมีเก้าแต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับทรอมโซมา หนึ่งสอง นะครับฟิลิปออตโดสันมีเออร์มานมาโควิดนะครับเล่นกับอเล็กซานเดอร์เชอร์เตอร์เป็นกองหน้าครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันบ้านใครบ้านมันสตอมกอสเซตชนะ หนึ่งศูนย์ ซานเดฟยอร์ดก็ชนะ สองศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองสตอมกอสเซตเป็นต่อครับแม้แต่ดูแล้วฤดูกาลนี้ซานเดฟยอร์ดฟอร์มแย่นะครับปัญหาคือเกมเยือนด้วยนะครับยิงประตูได้ยากและเสียง่ายครับวัดใจสตอมกอสเซตในบ้านมีโอกาสสูงจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับสรุปสามคู่ชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับอินเตอร์ตูคูคริสเตียนซุนและสตอมกอสเซตนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของไซก้อยนะครับสวัสดีครับ